10 เดือน
สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่ตามคอกด้วยครับวันนี้ ไปที่ตลาดเนาะครับเนาะ FC เรียกร้องมาครับ เบิ่งอยู่ในคอกพาไปเบิ่งแนวว่าซั่นเอา ได้การเลยครับผม เป็นงัวสาวทั้งคู่เนาะครับเนาะ พ่อพันธุ์ตัวนี้อันดามันนะครับนะเอกสารมีให้ครบครับเนี่ย สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ ที่เล่นงัว มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะไม่ว่างัวเอฟ นะครับแม่นี่เนาะครับเนาะ แล้วแม่นี่ก็ หนาย่นย่อนดีขึ้นกันครับผม แล้วเอกสารบ่มีเนาะครับเนาะ สมใบสมหลอดมาคือกันครับแต่ว่าใบหลอดมันเสียเนาะครับเนาะ โอ้โหว่าพอพันธุ์ตัวใดก็ได้ว่าแท้งเนาะครับเนาะว่าตัวใดตัวใด แต่ว่าพูดถึงเนื้อหนังพันนี่เหลือกินเนื้อไส้ครับผม ย่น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  ครบเครื่องเรื่องบดบดนั่นนี่ก็ นั่นอยู่นะครับเด้อ เลี้ยง เป็นงัวสาวงามฟูครับผม เงาหาง หางเล็กหางดำดี นะครับเนาะ อยู่ดินพุ่นนะครับหางเพิ่น ความสูงของเพิ่นเนาะครับเนาะความสูงก็หลายอยู่ครับผม ใกล้เคียงประมาณ138เนาะครับเนาะ38ได้ครับแม่นี่ แต่ว่าแม่นี่ ประมาณ30 34 35นะครับเนาะ แม่นี่อยู่ในเกณฑ์34 35ครับแม่น เพิ่นเปิดไว้แพ็คคู่ด้วยครับเนาะ เจ้าของเพิ่นเปิดไว้แพ็คคู่เนาะครับเนาะ แพ็คคู่คู่นี่ก็ยังต่อรองเพิ่นด้วยครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นมาหาก่อนครับผมช่วงนี้เพิ่นกำลังเอาน้ำให้งัวกินอยู่ ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับเนาะ เพิ่นเอาน้ำให้งัวกินก่อนครับ เรื่องย่นเรื่องย่อนเรื่องแดงนี่ บ่มีตำหนิครับผม บ่บกพร่องหม่องใดเนาะครับเนาะ เขตสีของเพิ่นนี่ มันมีสีอื่นมาแจมนะครับผม บันไทยเพิ่นบันครับ ชีบะ ครับ คุณชอบไหมล่ะไหมล่ะผู้ชายนะครับ นะครับสองตัวนี้นะครับว่า เพิ่นมาแล้วเดี๋ยวจะถามเพิ่นให้นะครับเนาะ พ่อพันธุ์จากไสไปไสมาไสแน่เดี๋ยวจึงถามเจ้าของเพิ่นครับ เจ้าของเพิ่นก็อยู่น้ำอยู่นะครับเนาะ ยากน้ำเอา น้ำหยังให้งัวกินอยู่ครับ เอาตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวใดก่อนครับเนี่ย อันดามันบ่
เอออันดามันนี่มีใบมีหลอด
เอกสารครบเนาะ
ครบ
ครับ
ก็ได้10 เดือน
10 เดือนนะครับเนาะเอกสารครบมีใบมีหลอดครบ แม่นี่ครับไปยังไหนมายังไหนเนาะครับคืองามนี่ดีอยู่แม่นี่ก็ได้
แม่นี่ว่าลูก31เลยนี่
ว่าเขาเจ้าว่าลูก31น่ะติ
แต่ว่าใบหลอดบ่มี
ว่าเอกสารบ่มีนะครับเนาะ
มันมีมันแบบว่าอะไรเขาอยากเฮ็ดเสีย
เขาเจ้าเฮ็ดเสีย ครับผม เอาแต่เปิดราคาจะเปิดแพ็คคู่ป่ะครับเขาจังไหนเนาะ แพ็คก็ได้
แยกก็ได้แพ็คคู่ก็ได้
อ๋อแยกก็ได้แพ็คคู่ก็ได้นะครับเด้อ เพราะว่างัวชุดนี้นี่งามครับผมเรื่องงามบ่มีตำหนินะครับเนาะ เรื่องย่นเรื่องย้อนก็ว่า เป็นสองรองตัวได้คือกันนะครับความย่นความย้อนนะครับเนาะ คุณนะครับเบิ่งมาเลย กีบเล็บกีบเท้าเบิ่งมาเลยครับผมทั้งคู่นะครับเนาะ งามเป็นงามทั้งคู่เลยครับผม นี่นะครับชุดนี้นะครับเนาะ เอาชุดนี้เปิดราคาไม่หลายปานไหนกว่าครับนี่ชุดนี้แม่ลูกผมนี่แม่ลูกกันว่าแล้วเมื่อสาวซ้ำน้อย
คู่นี่ก็
ครับผม
เปิดไว้อัน 90,000
เปิดไว้90,000นะครับเนาะ ในด้านจัดส่งก็คุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ในด้านจัดส่งนี่คุยกันได้นะครับเด้อเน้นมาคุยกันได้นะครับเนาะ ท่านหัวเฉียวเย้าได้ครับผมในด้านนี้ที่ว่า เพิ่นส่งเพิ่นหยังก็ได้ แฟนเพจแฟนคลับไกลๆเนาะครับเนาะ เย็นเพิ่นเน้นย้ำว่า เมื่อชุดนี้แยกก็ได้นะครับเนาะโอ้เอาแต่ มีใบมีหลอดนะมาส่งแผงกันก็ได้นะครับเนาะ ผู้ใดละส่งหัวเฉียวเย้าก็ได้นะครับเนาะ ราคาส่งถือเป็นถือครับผมถือพอๆกับราคางัวนะครับเนาะ นี่ครับ เรื่องย่นเรื่องย้อนเรื่องแดงนี่ ย่นย้อนแดงว่าเป็นสองน้องจะได้ครับนี่ตัวนี้พุทธเขาไว้อย่างดีเนาะครับเนาะ เอา ฝากเบอร์โทรนะครับ
080
080
734
734
5116
5116นะครับเนาะ เอาครับ เรื่องทกเรื่องถอนหางมกหางดอกนี่รับประกันให้ทุกแนวนะครับเนาะรับประกันตำนี้ครับผม เมื่อชุดนี้นะครับเนาะ ทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม เพิ่นมักอยากได้ก็ได้ มีคลิปหน้าแจ้งทะเบิงงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะแม่ผสมไปแล้วซื้อ2ได้3ครับแจ้งทะเบิงคลิปหน้าได้ครับเนาะ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ